โอเค เดี๋ยวเราไปล่ารางวัลก่อนนะ เอาเล่นกับ นี่ โอเค ไป let's go มาละ ขอ stadium แบบ วิเทอร์ไม่เอา โอเค ได้ โอเค ได้ ปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้ให้กูปรับเพื่อ ไป มันก็ go to อย่างเดียวครับ โอ้โห ใส่เสื้อ เฮ้ย เสื้อผมเป็นบาร์เซโลนาไม่ใช่เหรอ อันนี้ โอเค let's go ดูผู้เล่นก่อนนะครับ สองฝากฝั่ง โอเค แน่ มี warm up
Good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
โอเค โอ้โหหล่อซะด้ วยพี่เฮอร์นันเดส มา
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
อื้อหื อ บาร์เซ โลนานะครับ
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
โอ้โห มาแล้วตอนนี้ ความสวยเอฟเฟกต์ต่างๆนะ
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone, and I think we're all looking forward to a feel-good game.
อื ม สุดเกิน โห ช่างพงช่างภาพ
Jim, which player is best equipped for this game?
Well, Peter, here's a player who can contribute in so many ways, Theo Hernandez. He's shown himself to be not just an effective crosser, but capable of excellent passing from deep, as well as being a, a pretty decent finisher.
โอ้โห พอแล้ว นะข้ามดีกว่าเนาะ เผื่อ
Playing for the right team, he probably could get himself into double figures.
จบ ก็
Yes, he'd be my pick too.
โอเค
It's going to be all about how they get the best out of him.
โอเค โอเค ได้ ได
As you can see, we've already started here.
้ โอเค ตอนนี้ตัดบอลหน้าครับ มาครับ เมสซี่
And they can counter here.
เมสซี่เมสซี่ อืม เมสซี่
Cuadrado.
โอ้โห อย่างนี้ต้อง
Great defending, strong and determined.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอะไรอะ โอเค โอ้ย อัดบอลซ้ายมือ เอ้า เอ้า
Passing is crisp and sharp.
เราจะเล่นเป็นสไตล์ต่อบอลสั้นนะ
Hernandez.
อื้อหือ อื้อหือ กระชาก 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 โอ้โหมันไม่มีช่องเลยครับต่อประสันแล้วกัน
And Cuadrado.
โอ้โหปิดหมดปิดหมด
Musa.
ปิดหมด ปิดยิงโอ้ย โอ้ย เหวอเลยเหวอเลย อืมเอาละ
Excellent challenge there, uncompromising.
เสียบอลแบบนี้เสียบอลแบบนี้โอ้โหยิงเมส ซี่โอ้โห
Goes in for the header!
เลียวเนลเมสซี่หรือ เปล่า
Can you think of a better way to have started this game?
โอ้โห จังหวะนี้
Talk about how to stamp your authority on things.
เทพเมสซี่แห่งเจนติน่าจัดให้นะครับ อื
You've just seen it.
ม นำรับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่เก้าเท่านั้นเองนะครับโอ้ โหเดี๋ยวมาดูภาพช้าก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
Great header, made it look easy.
Well, look, it's it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
มา ตัวมือ แปะแปะเลยโอเค
But that was beautifully met, it really was.
อ่าดูภาพช้าก่อน จังหวะ นี้ จังหวะนี้โอ้โหเสียบอลเสียบอลแบบนี้ ใครแปะมาให้ไม่รู้ชิปแบบนี้โอ้โห จังหวะนี้เมสซี่ของชอบแล้วครับทีนี้มงจอจอมงถวายพานเลียวเนลเมสซี่ จ่าแบบหักข้อจ่าแบบดิจิตอลเมสซี่ก็มงแบบดิจิตอลเหมือนกันนะจังหวะนี้โอเคไป
Barcelona gain their reward with an early goal.
โอเค อย่าเสียบอลนะอย่าเสียบอลนะอย่าเสียบอลนะครับ
Silva,
จดจดจ้องจ้อง จังหวะนี้เอา
pressure already building up here.
มาเอามาละแทงไปแทงไป
Threads one in. Callejon in acres of space out wide.
เปิด จังหวะนี้เมสซี่โอ้โหเมสซี่จอขนาดนี้ไม่ เข้าที่ไง
Oh, just couldn't turn it in.
Well, plenty of moving targets to pick out in the box obviously increases your chances of the ball being met like that by someone.
จดจดจ้อง จ้อง ย่องย่อง จังหวะนี้เมสซี่ไปใคร อะไรนาโดนาโดจับบอลได้แบบนี้
And it's Messi.
เมสซี่แทงโอ้โหเมสซี่พยายามจะแทงครับจังหวะนี้ไม่ได้จริงๆครับตอนนี้ต้อง เอาบอลคืนมาครับตอนนี้โอ้โหจ่ายพลาดแบบนี้
No, that's been intercepted.
โอ้โหไปไม่ได้จังหวะนี้ เล่นกันหนึ่งสองเห็นหน้าเป้าวิ่งวิ่งแบบนี้เมสซี่วิ่งแบบนี้ใครไม่รู้รู้แต่โอ้โหติดเซฟจังหวะนี้
Thuram, Musa, and the finish!
โอ้โหมี เบอร์เบอร์กันละเบอร์แล้วตอนนี้เอาแล้วมาละมาเธอมากับบอลเธอมากับบอลจังหวะ
Engages and forces him off the ball.
นี้ ยังไปไม่ได้เร่งเครื่องไม่ได้ครับเฮนเดสเฮนเดสจดจดจ้องจ้องเฮนเดสจดจดจ้องโอ้โหไม่ได้ครับข้ามแกนไป
Hernandez.
ใคร จะมาเสียบอล
And that has left him in a heap.
โอ้โหตอนนี้ โอ้โห ตายครับตอนนี้
So what can they make of this?
โอ้โหโดนแทงเข้าช่อง
He's through here.
จังหวะนี้มีโอกาสสุ่มเสี่ยงเสียประตูเหลือเกินโอ้โห
Uh, looks a foul.
เสียฟรี คิกจนได้ครับจังหวะนี้
Yep, referee's given it.
โอ้ดูภาพช้าอีกครั้งครับโอ้โหไปเหยียบเสียเขาเลยแบบนี้มัน ใครวะเนี่ยบัตโทนี่ เสียฟรีคิกเลยจังหวะนี้ครับ โอ้โหเตรียมกระโดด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 จังหวะนี้อ๋ออ๋อ จังหวะนี้ มาครับ มา
Thuram.
จังหวะนี้ไข่วิ่ง มาไม่รู้โอ้โห
And it's Callejon.
โอ้โห รอเพื่อนรอเพื่อน
Looking for options for movement.
รอเพื่อน หมุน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  เปิด มาจังหวะนี้
And it's played into the middle.
ว่าไงว่าไงขอซัดไกลๆขอซัดโอ้โหขอซัดจ่อๆจังหวะ
Now the shot! And he's really put himself on the line here.
นี้ ดู โอ้โหมงชงมาจังหวะนี้ขอซัดแต่ว่ามีตัวนอนสไลด์จังหวะนี้มันมันแบบ
And we have our very first corner.
ครับจู เนียร์เมสซี่ จุดจุดจ้อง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 ใครมงมา มงมานะครับผู้รักษา ประตูรับไปนะครับจังหวะนี้
Puebla can counter promptly here.
โอเค จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหหมุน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  หมุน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 ไปไหนไม่ได้ครับไปไหนไม่ได้จังหวะ นี้
And it's Cuadrado.
ยิง โอ้โห
Challenge just a bit on the firm side.
พยายามจะ ยิงนะจังหวะนี้
Bit of an appeal, but nothing doing.
โอ้โห พยายามโอ้โหตอนนี้ เป็น บอลเสีย
A lot of space here, a real opportunity.
บอลแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ดีนะครับ
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
ที่เขา ยังเอาบอลกลับมาได้ จังหวะนี้ มาแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้เมสซี่โอ้โหเมสซี่เมสซี่เมสซี่เลี้ยง
Messi. Now the finish!
เมสซี่พยายามที่จะปั่นนะครับจังหวะเมื่อกี้ จังหวะนี้เสียบอลกลางสนามแบบนี้
Thuram.
โอ้โหจังหวะนี้
Cuadrado. Great chance!
โอ้โห
They've done it!
โก
Such thrill, such noise, and how this matters!
อื มใครวะเนี่ย คัวดาโดนะครับ อืมสองประตูต่อศูนย์ในทีสามสิบ
Speed of thought, efficiency of movement, and certainty of outcome.
เอ็ด จังหวะนี้ไม่มีพลาดดู
That's just a great finish, but it's down to very clever movement.
ภาพช้าทีครับจังหวะนี้ จดจดจ้องจ้องเสียบอล
You can see this has been
หน้า กรอบโทษแบบนี้ แอสซิส เบาๆ ครับโหซัด
obviously worked on on the training ground.
ด้วยซ้ายแบบ
He knew exactly where he wanted the ball, and
เอ้ยซัดด้วยขวานะครับจังหวะนี้
it all came good.
ไม่ต้องพูดพร่ำพำเพลงอะไรมากครับโอ้โหดีดด้วยขวา วันนี้ก็ซัดด้วยขวาโห โอเค
Barcelona take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in.
That second goal has such a, a polarizing effect on prospective moods.
มาละ จังหวะ นี้โอ้โหมาแล้ว
I mean, one team are under more pressure.
ครับมาละโอ้ย ฟาวครับจังหวะนี้เสียเสีย
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
เลยจังหวะนี้ โอ้โหดูภาพช้าอีกทีครับโอ้โหไปเข้าบอลแรงครับผม โอ้
Silva.
จังหวะนี้ว่าไงว่าไงโอ้โหเสีย
Niceties are not part of this approach.
บอลแบบนี้
This is actually quite aggressive.
มีตัววิ่งแบบนี้โอ้
And he was quick to react.
ไก่วิ่งแซงกองหลังมาครับไม่ได้ครับจังหวะนี้
Just eases him off the ball.
ค่อยๆเลี้ยงไปครับ
And it's Messi.
เมสซี่ โอ้โหตัวซ้ายว่างแบบนี้โอ้โอ้โก
Callejon. He's got the shot away!
ล
And more and more and more.
แอนโบแอนโบ แอนโบนะครับ
And they're at it again in double quick time.
ไปขวาไอ ริมเส้นฝั่งขวามาเล่นฝั่งซ้ายก็โอเหมือนกันนะครับเนี่ย
And how about the timing of the pass and run? They've worked it before and no doubt they'll work it again.
โอ้โห
Del Barcelona, convertido en el minuto treinta y siete.
เครียดเลยครับตอนนี้
Número diez.
ดูภาพช้าครับโอ้โหเมสซี่จ่ายมาจ่ายมาอีกทีหนึ่งจ่ายมาแล้วก็แบบนี้ก็หลุด มีโอกาสมีพื้นที่แบบนี้ก็เล่นเสาแรกเล่นมุมแคบไปเลยครับผู้รักษาประตูไม่ทันได้ระวังตัวนะจังหวะนี้โอ้โหดูครับใครจะนึกว่าเขาจะจ่ายช่องนี้นะโอ้โหดูดูไม่ต้องจับครับโอ้โหตอนแรกผมนึกว่ายิงเสาสองเหมือนกันนะเนี่ยผมกดไป โอ้ มายังไม่ หมด หมดครึ่งแรกยัง
Barcelona find a position of real strength now.
โอ้โห
Well, that's really winded the opposition.
โอ้โหมาจังหวะนี้
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down, but they'll need to do that pretty quickly.
มา มา
It's composure from here.
จังหวะนี้ จังหวะนี้ไปไหนไม่ได้
Musa. Cuadrado.
โอ้โหเมสซี่มายก
To set free a runner.
ยก จังหวะนี้โอ้โหมง โอ้โหใครครับเนี่ยโอ้โห
Great hit! Sticks it away! And again, they simply do not know what has hit them.
ใครไม่รู้นะตู รามนะครับตูราม รู้สึกว่าตั้งแต่ เซตทีมใหม่เนี่ย
The keeper deserves some sympathy there.
ทีมแม่ง สุดจริงนะครับ จังหวะนี้
He may not have seen that until too late.
ไปไปอยู่ในห้องไป
Gol del Barcelona,
โอ้โหดูจังหวะนี้
convertido en el minuto cuarenta y dos.
เมสซี่ ชิปโอ้โหข้ามข้ามมาแบบนี้โอ้โหเหลือแต่คนกับประตูจังหวะนี้
Número once.
ฉีกข้ามมาเลยครับเมสซี่ยกทีเดียวหายทั้งแผงเลยโอ้โหอันนั้นมีการมงหลอกด้วย โอ้โหได้แค่มองครับเมสซี่ผู้เล่นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีสุดในโลกเลยนะครับเมสซี่ เดี๋ยว ผมปรับแบบ
Things looking so easy, almost too easy here.
บอลการ์ดกันไปวะ โอ้โหเมสซี่
Well, it's been a, an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
อะไรเสียบอลให้เมสซี่ แบบนี้โอ้ โห โอ้โห
And the shot!
โอ้โห เข้าสิครับจังหวะนี้
No mistake!
โอ้โห
Hot knife through butter! They have done it again!
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
โอ้โหดู ภาพช้าอีกทีครับ เมสซี่ แย่งบอลมาครับแล้วก็ แทงทะลุช่องทีเดียวหลุดนะครับมีโอกาสมีเวลาด่วนผู้รักษาประตูเลือก มุมเสาไกลนะครับโอ้โห
Gol del Barcelona,
ดูเมส ซี่เมสซี่โอ้โห
convertido en el minuto cuarenta y tres.
จ่าย killer pass ทีเดียวหลุดทั้งแผงนะครับจังหวะนี้
Número once.
โอ้
It's become a case of men against boys.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and, and no doubt will be looking to, to cause even more damage here.
อ่า อ่าเมสซี่มาอีกแล้วครับเมสซี่โอ้โห
Now it's Thuram.
Se agregarán
โอ้โหจังหวะนี้
Fiddles it through.
tres minutos al tiempo reglamentario.
He's in a good position here.
โอ้โหเห็นใคร
Oh, well played.
And it's Messi.
พยายามที่จะยิง อ๋ออ๋ออ๋อตายละตายละ
Out to the right.
You can never be short of runners into space as long as the space left behind
พยายามแย่บอลมาคืนมาโอ้โหไปกัดเข้าทางเขาอีกจังหวะนี้
is filled.
Shot at goal!
มีโอกโอ้โหมีโอกาสที่จะเสียประตูนะ ครับ
And that's it for the first half.
แต่ว่ายากนิด
A breathless ending.
หนึ่งนะห้าศูนย์ ตูรามเล่นไปสองนะ
Well, what a half.
ครับ
For one, pretty much ideal.
โอ้โหสุดยอดจริงครับบาร์เซโลนา
For the other, utterly dreadful.
เมสซี่
And we're only halfway through.
Señoras y señores, tenemos un niño perdido.
Yeah, I think a first half performance that showed attack being the best form of
โอ้โห โอกาสยิงหมดสิบเอ็ดเข้า กรอบสิบเลยนะ ครับ
Amarilla,
defence.
se le solicita presentarse en el
If they're in the face of the opposition that much,
โอ้
centro de
then
ฟิตปังจริงครับ
información.
there's little they can do in return.
แมตช์นี้เลียวเนลเมสซี่นะ
And I'm
Jugadores.
I'm not sure how long
เกมมาตอน ครึ่งหลังนะครับ
they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
โอ เคครับ
Barcelona dishing out what has been nothing short of an absolute mauling.
อื ม จังหวะนี้หลุดไหมความแข็งแกร่ง
Game is surely already in the bag, but there is plenty for the boys to talk about during half-time.
ความแข็งแกร่ง เมสซี่ เมสซี่ โอ้โหจังหวะนี้เหมือนเขา
We're promptly into the second forty-five minutes.
น่าเซตเซต เกมขึ้นดีขึ้นนะดูเขาบุกดีขึ้นมาก โอ้โห
And that is expertly dealt with.
เดี๋ยวก่อนนะครับตอนนี้ เพราะว่าบอลเราบอลนำครับตอนนี้ ไม่มีอะไรให้ซีเรียสเครียดจัดเท่านั้นโอ้โหโอ้โหใครพามาเองครับจังหวะนี้โอ้โหเสียบอลเสียบอล เพื่อนต้องช่วยกันแก้นะโอ้
And that's put paid to a promising move.
โหบีบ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 บี้บี้โอ้ไป ฟาวเขาอีกแล้วครับจังหวะนี้
Well, that's a foul. Free kick's been given.
เล่นฟรีคิกเล่นสั้นด้วยโอ้โหจังหวะนี้โอ้โห
It's a quick one. That's a shade optimistic.
ดีนะครับ
Callejon. Now it's Thuram.
โอ้โหจังหวะนี้
Interesting ball.
หลุดสิครับจังหวะ นี้
That looks a cracking ball.
โอ้ โหเกือบ
It's intense, this, this pressure from the front.
มา มา
Now it's Thuram. And that interception was most necessary.
จังหวะนี้ว่าไงโอ้โหฟาวไหมฟาวไหมไม่ฟาวไม่ฟาวโอ้โห
Thuram stood up well to him there.
จังหวะจุลมุนคุกคิกคู่ขี้ยู่ยี่กันไปหมดครับจังหวะนี้ คุกคิกคู่ขี้
It's the sort of situation they'll want to capitalise on now.
โอ้โหตอนนี้เขาเปิด มา
Sends it forward.
บอลมาทางกาบขวานะครับทำไงโจโจจ้องจ้องโอ้ซัดที่โอ้โหจังหวะนี้
Oh, shooting chance!
ดีนะผม
Oh, terrific save.
ผู้รักษาประตูผม
Puebla just served up a reminder of how good they can be on the break.
ยังสติดีอยู่นะ ไม่อย่างนั้นได้เสียแน่ๆ นะจังหวะนี้
Their method is clear.
โอ้ดูครับเขาจะจ้องแล้วก็ใครจะนึกว่าเขาจะซัดเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ต้องยอมรับว่าเขาตัดสินใจได้ดีมากนะ เอ ไอ คนนี้ <laughs> มาเปิดมุมมา โอเค โอเคตอน นี้
Well, the counter could be on here.
ไม่ได้ครับจังหวะนี้
Played out towards the right wing.
อืมจังหวะนี้ตั้งมา
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
โอ้โหจังหวะนี้ ทะลุช่องหรือเปล่าโอ้โหใครไม่รู้
Musa.
เมสซี่เมสซี่ว่าไงเมสซี่โอ้
Messi. Messi! Oh, the ball's and the follow-up!
ซ้ำได้ไหมโอ้โห ไม่ได้ครับจังหวะนี้
And he seemed certain to get the sixth.
โอ้ภาพช้าอีกทีครับโอ้โหจังหวะนี้
Musa very nearly made that count from a combination of luck and, and good judgment.
ชิงให้เพื่อน กลับเบิ้ลกลับมาครับเมสซี่ ไหลๆมาแล้วก็ ยิงแบบนี้เบาไปนิดหนึ่งครับเพื่อนจะซ้ำไม่ได้นะครับมีตัวบล็อกครับ โอ้ถือว่าเขา
Barcelona, corner number two then.
ทำมาดีเหมือนกันครับ จังหวะนี้
And it's been taken short.
โอ้ย
Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks.
ว่าไงเห็นตัวแบบนี้
Oh, good spread. Now it's Messi.
เมสซี่เปิด
Here's the delivery. Can he finish?
โอ้โห
He has done it!
ใครครับเนี่ย
And there's your hat-trick hero.
โอ้โหแฮตทริกเลยครับจังหวะนี้
He is simply indefatigable.
โอ้
Well, I think we've reached a point when even damage limitations is, is no longer an option.
เป็นแฮตทริกเลยครับดูจังหวะนี้ จ่ายให้เมสซี่จ่ายออกข้างนอก ครับ เมสซี่ขยับเขยื้อนแล้วก็เปิดเข้ามาครับจังหวะนี้เขา
And there was his third, and boy, he looks the business,
บอกกอง หลังอ่อนก็ไม่ได้นะเพราะผมปรับอ่อนแต่แรก
doesn't he just?
Oh, he's been unstoppable in this match.
บอกกันทั้งทีมครับ
Every single time he's been in possession, he's looked a threat.
มาครับจังหวะนี้โอ้โหโอ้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 แบบ นี้
Pinches it off him.
แบบนี้ก็เสียวสิครับ จังหวะนี้
Callejon. It's Callejon!
โอ้โห
And that has flown over.
Another example of how comfortable this team is on the break.
ตามคานไป นิดหนึ่งนะครับ จังหวะนี้ กดแรงไปนิดหนึ่งแต่มุมแม่งได้มากโหดูการแทงจิ้มให้เพื่อนจังหวะนี้แต่ว่ายิงดูงี้ได้จับจับสักจังหวะก่อนเนาะโอ้คลองบอลนะครับคลองบอลห้าสิบห้านะบาร์เซโลนาทีมผมอ่าแบบนี้ก็สวยสิครับอืมได้ มาละ
Messi is now the subject of some adhesive marking.
Yeah, they're certainly getting much tighter to him now.
โอ้โห จับบอลยาว
At least the message was received.
โอ้โหจังหวะนี้เมสซี่ไม่ได้
Messi.
ดวลเดี่ยว
Well, he got rid because he was under pressure.
นะครับ ดูว่าเมสซี่จะได้ดวลเดี่ยวกับผู้รักษาประตูนะจังหวะเมื่อกี้โอ้โหมีเปลี่ยนตัวด้วย
Puebla making consecutive changes here.
อัลวาเรส
Hay un cambio en el campo de juego. Número siete. Lo reemplazará número doce.
อืม
Looking for the runner. Hernandez is in a really good position.
งงโอ้โหโอ้โห
Great leap! Brought out the best in the keeper.
จังหวะนี้ เกือบเป็นประตูนะครับจังหวะเมื่อกี้
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
ดูครับการแทงเขาใช้สปีดเร่งเข้ามานะครับแล้วก็เปิดเข้ามาโอ้โหมงจังหวะนี้ยังห่างไกลความเป็นจริงนิดหนึ่งนะ
Barcelona have their third corner.
โอ้โห
That's a decent clearance.
กะมง บอลออกไปนะครับเป็นบอลทุ่ม ของ บาร์เซโลนานะ
That's a throw.
ไปตั้งบอลทำไม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยจังหวะนี้ อ่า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 
And here's Cuadrado.
โอ้โหไม่ได้นะกวานาโดจังหวะเมื่อกี้ มาครับเขามาเขามากันทั้งแผงโอ้โห มาละ
Puebla couldn't do a whole lot with it there.
จ่ายหัก หลังจังหวะนี้
They could do with more sharpness in their passing.
เห็นใครวิ่งแบบนี้ เห็นใครวิ่งแบบนี้โอ้ไม่เกี่ยวบอลนะจังหวะเมื่อกี้
Now that looks a decent ball.
มัวแต่วิ่งรอบอลนะ เมสซี่พยายามจะแย่นะครับ
And now they can clear their lines.
เมสซี่พยายามจะแย่งบอลเข้ามาครับจังหวะนี้โอ้ ไปแล้วครับ จังหวะนี้
Aimed beyond the defence.
เมสซี่
He's found a way. Big chance!
เมสซี่โอ้
It's, it's come back out!
ในจังหวะซ้ำนะครับ
And he hits the net!
โอ้เป็นประตูจนได้ครับจังหวะนี้
And it is becoming almost too painful to watch.
เป็น มูซ่านะครับโอ้โห
Where to next?
ผู้รักษาประตูทีมตรงข้ามเซ็งแล้วตอนนี้
Look, all they want to hear right now is the final whistle.
เล่นอะไรของพวก เองนะครับจังหวะนี้โหดูเมสซี่เมสซี่ตอนแรกเมสซี่พยายามจะปั่นนะโอ้โห
They've been humiliated.
Gol del Barcelona,
จังหวะนี้ มัน
convertido en el minuto ochenta y cinco.
มันโทษยากอะครับ
Número ochenta.
มันต้องโทษกองหลังด้วยเนาะ กองหลังคุมตัวไม่ดีอะครับโอ้โหจังหวะนี้เมสซี่ เมสซี่โอ้โหยิงลอดขาผู้รักษาประตูไอ้ยิงลอดขากองหลังด้วย จังหวะนี้โล่งๆครับพลาดยากมากจังหวะนี้ มา โอ้โห
Now it's Callejon.
มาละ โอ้โหแทงจังหวะนี้
Thuram.
แทงไง
Threads one in.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
แทงคืนไม่โก ได้ยิงไหม โอ้โหไม่ได้ยิงแล้วจังหวะนี้
Defending of the desperate variety.
มา เปิดมาโอ้โหติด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 แล้วไงติดแล้วไงติดแล้วไง มา โอ้โหจังหวะนี้เม
A real chance to break.
สซี่
Se van a jugar cuatro minutos de
โอ้โห
And he's cleared it out of harm's way.
compensación.
เร่งเวลาครับตอนนี้
Confirmation that there will be four minutes stoppage time.
พยายามที่จะ เล่นสั้นกันนะครับจังหวะนี้
Tries to get it clear.
อ่า อ่าโอ้โห
Musa. Musa!
ว้าว อ่าไม่มีใครเข้าบอลนะเมื่อกี้
Yeah, that does look a foul.
โอ้นายจบ ที่เจ็ดศูนย์ครับวันนี้
Referee's given a free kick.
เป็นเกมที่แบบ มันอยู่นะครับจังหวะนี้
Added time is up,
เกมเกมนี้
and there goes the whistle.
โอ้โห
Well, a great day for attacking football.
ดู รามนะครับเก็บให้ไปหนึ่งแฮตทริก
The artists have painted their pretty pictures.
นะครับ
Only one team in it.
มีจุบบอลซะด้วยเท่เลย
Thuram reflecting on a Stellar performance, and now taking home
ก็
a permanent reminder for his mantelpiece.
ยินดีกับผู้ชนะนะ ครับ แล้วก็ให้กำลังใจคน แพ้นะครับ
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
โอ้โห วันนี้ผม
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
ก็ เล่นบอล ด้วยความมั่นอกมั่นใจ นะ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมต้องทำแฮตทริกได้นะครับสมมุติถ้าเมสซี่ไม่ส่งบอลมั่ววันนี้ผมอาจยิง
All that remains for me is to thank Jim Beglin.
ไป พันประตู ก็ได้นะครับ เอาเป็น ว่ามาเจอซูเปอร์สตาร์ของ
That's it from us tonight.
ผมได้ใหม่นะ
A very good evening to one and all.
พันประตูในแมตช์หน้า
Señoras y señores, queremos pedirle su apoyo para nuestra Fundación Solidaria Internacional.
โอ้มีสัมภาษณ์หลังกงหลังเกมด้วย โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะโอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Hot ยี่สิบสอง หน่อยนะครับ สวัสดีครับ